เมืองฝนแปดแดดสี่จังหวัดระนองครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากัน รุ่งกิจมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด นะครับและก็ ลดน้ำหนักไปแปดขีดครับพอดีพิกัดรถถังมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ลดไปหกขีด ยกสามครับรถถังเดินเข้าหาครับ กรรมการสมบูรณ์ประภาวงศ์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับขอบคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับขอบคุณ ทางด้านของ ไรโนด้วยนะครับเว็บไซต์มวย เก้าเก้าเก้า ดอท เน็ต นะครับแล้วก็ขอบคุณน้ำจิ้มรสเด็ดตามน้องพรครับ ขอบคุณโปรโมเตอร์ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับโปรโมเตอร์วันนี้เดินเข้าหานะครับรถถังครับ ยกที่สามปล่อยตัวมานี่ราคานี้ไม่ไกลนะครับรถถังต่ออยู่ประมาณสิบเก้านะครับ ยกสองทำได้ดีนะครับรุ่งกิจแต่แฟนมวยมองอนาคตนะครับดูว่ารถถังจะแรงขึ้นมาครับ เจาะยางไปก่อนเจาะยางขว้างกระจกครับรถถังครับ รถถังตอนนี้โสดนะครับ ตอนนี้เป็นพ่อไม้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ รู้สึกว่าจะแยกทางกับภรรยาแล้วนะครับ เจาะยางไปจะแข้งซ้ายของรุ่งกิจครับ พยายามเจาะยางนะครับรถถัง โยนเข่าซ้ายครับรุ่งกิจได้ช่วงได้ยาวครับ แต่ว่าจะได้หัวใจหรือเปล่านะครับรุ่งกิจนี่โดยสถิติของเขานี่ยังไม่เคยจะโดนนับโดนน็อกเลยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ ไอ้ที่จำความได้นี่ยังไม่เคยครับอ่ะโอ้ยฮุกซ้ายของรถถังครับ เวียงเวียงไม่ไปครับเจอเข่าขวา เดินเข้าหานะครับรถถังครับ จิ้มขวาไปครับรุ่งกิจเตะซ้าย หมัดหนึ่งสองครับ รุ่งกิจเข้ามารวบแบบนี้มันเข้าทางรุ่งกิจนะครับ ตีเข่าขวาไปครับ ขวาโต้อ้าวขวามาครับ หันไปมองทีมงานครับรถถังครับ ก็น้องรักทั้งคู่แหละครับ ชนะก็ดีใจด้วยแพ้ก็เป็นกำลังใจให้ครับเอาสับศอกซ้ายรุ่งกิจเจอศอกขวาของรถถังเฉียวไปเฉียดมานะครับ แม่ยังแบบยังคลำเป้าไม่เจอโอ้โหดอกนี้ครับ มันเป็นจังหวะลื่นด้วยนะครับเจอแข้งซ้ายทีหนึ่งโอ้เสียเหลี่ยมเสียทรงเลยครับรถถังเมื่อสักครู่ครับ ตีซ้ายตีขวาครับตีซ้ายตีขวาครับเอาพยายามตีเข่าซ้ายครับตีเข่าขวาครับรถถังครับเป็นมวยเปิดเกมมวยพยายามนะครับส่วนรุ่งกิจก็รอดักจังหวะสองครับ ไปแลกบุมบามไม่ได้ครับนักชกรุ่นน้อง ใจพี่ข่มใจน้องหรือเปล่าเอาเตะซ้ายมาเอาฮุกซ้ายครับรถถังเจอซ้ายของรุ่งกิจครับพยายามดักศอกซ้ายนะครับรุ่งกิจ จิ้มขวาทีซ้ายทีครับในครับจับ รถถังตีมารุ่งกิจตีคืน แล้วก็หมดหมดยกครับหมดยกครับหมดยกครับ โอ้ ค่อนข้างจะ แหมคือสิบเก้าราคาเสมอแดงเสมอน้ำเงินอยู่ประมาณนี้นะครับแฟนมวยครับหมดสามขึ้นสี่นะครับ รุ่งกิจมองว่าได้อาวุธนะครับแต่ว่าเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นี่แหมเหมือนแบบยังรอรถถังอยู่นะนะครับมองว่ารถถังนี่ถ้าเกิดเนี่ยครับยกนี้เป็นยกที่สำคัญอีกยกหนึ่งเลยครับ อาจจะทะลุทะลวงยกนี้ได้ครับพยายามเร่งขึ้นมาครับรถถังครับ แต่ตลาดหลักทรัพย์ที่แจ้งให้แฟนมวยทราบนี่คือเป็นเรื่องของเซียนมวยนะครับ คะแนนของกรรมการก็อีกแบบนึงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันแหละนะครับพยายามเข้าหาเตะซ้ายครับรุ่งกิจรถถังนี่นี่ครับต้องมีความหลากหลายนะครับในการเข้าทำครับเอาต่อยลำตัวครับต่อยลำตัวนี่ได้เฮเลยนะครับ กองเชียร์บนล็อกนี่เฮดังทีเดียวครับเวลารถถังต่อยลำตัวหมัดหนึ่งสองครับเจอเข่าซ้ายของรุ่งกิจเตะซ้ายมาครับรุ่งกิจรถถังต่อยลำตัวครับ ตีได้ไหม ตีได้ไหมอือหือเข่าซ้าย บอกเลยนะครับห้า สี่ สาม สอง เจ็ด สี่อยู่ประมาณนี้นะครับ เตะซ้ายครับรุ่งกิจเตะซ้ายมาครับรุ่งกิจครับเอาฮุกซ้ายหมัดขวาของรถถังเอาต่อยลำตัว หมัดขวาบนครับ แหมต้องมาทั้งล่างมาทั้งกลางทั้งบนครับเอาต่อยลำซ้ายต่อยซ้ายลำตัวครับแต่ว่ารุ่งกิจก็แทงเข่าซ้ายโต้ครับ จะไปเปิดหน้าแรกไม่ได้ครับรุ่งกิจนี่ครับต้องคอยบล็อกตลอดครับสมาธิหลุดนี่มีโอกาสร่วงสูงมากครับ รถถังเดินเข้าหาครับเจอศอกซ้ายของรุ่งกิจเอาฮุกซ้ายครับรถถังครับเอาละครับได้เฮขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แยกเขี้ยวใส่เลยครับเจอเข่าซ้ายของรุ่งกิจ รถถังแยกเขี้ยวใส่ แยกเขี้ยวใส่แล้วนะครับเอาเตะซ้ายเกี่ยวได้ซ้ายคืนไม่โดนครับเตะขวามาครับรถถังเจอแข้งซ้ายของรุ่งกิจครับ กรรมการ แยกออกมาครับ สมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ เดินเข้าหาครับ จิ้มซ้ายไปครับรถถังเตะซ้าย ยอดสองล้านหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยนะครับ ชั้นลิงไซส์นี่คนไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนครับต่างชาติขออภัยครับแล้วก็ชั้นสองนี่เจ็ดร้อยสี่สิบหกคน แล้วก็ชั้นสาม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกคนครับโอ้ถือว่าคนไทยเยอะนะครับ เยอะจริงๆครับวันนี้เอาเด้งตีเข่าขวาไปครับ เพราะว่าเป็นมวยที่ต่างศึกต่างสายกันทุกคู่เลยนะครับในบรรดาแปดคู่หลักๆเตะซ้ายหลุดเจอแข้งขวาของรถถังครับเกี่ยวแล้วแทงเข่าขวาครับรถถังครับ โอ้ไปหลุดไปหลวมไม่ได้อ้าวรถถังแตกซะแล้วนะครับเปลือกคิ้วด้านขวา กรรมการยังไงครับกรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับรถถังครับ เตะขวาครับเอาแข้งซ้ายของรุ่งกิจไม่โดนครับ ขยับขยับเอาประสานแข้งครับ แข้งขวาไปเอาประสานแข้งครับหมดยกที่สี่ครับโอ้โห อ่า นี่ครับมวยเดินมวยถอยอาวุธได้ไม่ได้ก็อย่างที่เห็นนะครับมีตะโกนบีบเหมือนกันนะครับว่าถอยอย่างเดียวถอยอย่างเดียวหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวนะครับ ก็ตลาดหลักทรัพย์นี่ ขึ้นยกห้าก็อยู่ที่ประมาณสามสองนะครับไม่ไกลนะครับเบียดเอียดอาร์ตทีเดียวครับ ตีเข่าขวาไปครับตีขวาโต้ ก็มวยชิงดำไปไกลแล้วครับเอาละหมัดหนึ่งสอง ต้องหมัดหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอย่างเดียวไม่พอแล้วครับรถถังเอาเตะซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ ดักแทงเข่าซ้ายไปครับรุ่งกิจ เตะขวาซ้ายคืนเอาซ้ายได้เกี่ยวแล้วก็เสียบซ้ายครับ อืเสียเหลี่ยมเล็กน้อยครับ เนี่ยครับบางทีจังหวะเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันมันมีผลมากนะครับเอาแทงซ้ายครับรุ่งกิจ รถถังตีตีเวียงอ้าวไม่เวียงไม่เวียงอาแล้วครับกรรมการแยกออกมาโอ้โหโหนไปทั้งตัวเลยครับ หันไปมองทีมงานครับรถถัง โยนเข่าซ้ายครับรุ่งกิจครับ ตามไม่ทันไล่ไม่จนจริงๆครับเอาโยนเข่าซ้ายมาครับ โยนเข่าซ้ายครับ ต่อยฮุกขวาฮุกซ้ายแล้วรุ่งกิจนี่สวมหมวกกันน็อกแน่นตลอดครับเนี่ยครับโอ้โหชกปลอดภัยดีมากครับ ท้ายๆแล้วนะครับแตกไม่แตกครับ นับถอยหลังนะครับจิ้มซ้ายไว้แข้งซ้ายแข้งซ้ายไปสองแข้งโอ้ ดอกนี้แล้วก็หมดยกพอดีก็จะพาคุณลุนช่อง โอ้ดูครับดูอาการของนักมวยครับรุ่งกิจแสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับแม่ขึ้นมานี่ใครๆก็มองว่าเป็นรองครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ต้องส่งให้กรรมการสักขีพยานนะครับ ซึ่งมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของสนามมวยเวทีราชดำเนินด้วยนะครับรถถังนี่เคยเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของอ้อมน้อยมานะครับยังไม่เคยเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐานแต่ว่า ไม่ได้ครับรุ่งกิจหมอเบสกมลาครับโอ้โหน่าจับตามองเหลือเกินนะครับต่อเนื่องจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้ครับเด็กคนนี้สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนรถถังจิตรเมืองนนท์แล้วก็คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของสนามมวยเวทีราชดำเนินไปครองได้สำเร็จ นี่ครับ